และณบัดนี้ขอต้อนรับตัวแทนดวงดาวชายหนุ่มที่จะมาตามหาดวงดาวหญิงสาวในงานนี้ นั่นคือห้าหนุ่ม K-otic เขื่อน จอมเบ โทโมะ เคนตะ และป๊อบปี้ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดเทศกาลอย่างเป็นทางการ กับเทศกาลงานสุด cute แห่งปี Ole Cutie Japan Fun Fair ตอน Summer อะครีอะครี
และนี่ก็คือ 5 หนุ่ม K-otic
และนี่แหละครับคือดวงดาวของเราในวันนี้ครับขอเสียงกับห้าหนุ่ม K-OTIC ด้วย
เดี๋ยวช่วงนี้จะให้หนุ่มๆนะคะเป็นตัวแทน
ครับ
นำอธิษฐานนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเทศกาลฮานาบาตะนะคะจะให้หนุ่มๆเนี่ยอธิษฐานแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้แบบว่าสมหวังกันทั่วทุกคน
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเชิญ K-OTIC กล่าวคำอธิษฐานให้กับน้องๆเลยครับ
ครับผมพวกเรา K-OTIC ทั้ง 5 คนนะครับ ขอให้ชาว Ole Cutie ทุกๆคน สมหวังในทุกความอธิษฐานและมีความสุขมากๆนะครับ
และสำหรับน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ได้วิตามินซีได้ใจไวคิวนะคะ
ครับ
ใครที่มีขวดน้ำผลไม้เครื่องดื่มน้ำผลไม้
ถูกต้องนะครับ Ole Cutie นะครับได้วิตามินซีได้ใจไวคิวนะครับตอนนี้ครับเตรียมถือไว้ในมือเลยครับใครมีโอเล่คิวตี้ครับถือไว้ในมือเลยครับตอนนี้
ใครมี ชูขึ้นมาเลย ชูขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเราจะมาชูนะครับพร้อมร่วมดื่มฉลองไปกับดาวของเราในวันนี้ครับ5หนุ่ม K-OTIC ครับใครมีโอเล่คิวตี้ครับชูขึ้นมาให้พี่โหน่งได้ดูเลยครับ
จะได้
หน้าเวทีครับชูขึ้นสูงๆครับ
คำอธิษฐานนะคะที่ทาง K-OTIC นะคะอธิษฐานให้กับพวกเราจะได้สมหวังเพราะฉะนั้นใครมีอยู่ถือชูขึ้นมาและเตรียมตัวนับถอยหลังไปพร้อมๆกันกับ 5 หนุ่ม K-OTIC นะคะกับโอเล่คิวตี้ค่ะ
เอาล่ะครับถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับพี่โหน่งจะทำการนับเขาดาวกันเลยนะครับ5 4 3 2 1 โอเล่คิวตี้ ชูขึ้นมาดื่มพร้อมกันเลยนะครับ ครับผม ถูกต้องเลยครับ
ยิ่งใหญ่ที่สุดคิวที่สุด
เอาละครับกับงาน Ole Cutie Japan Fun Fair ครั้งนี้นะครับดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ดวงดาวของเราก็เดินทางมาถึงเวทีกันแล้วด้วยครับสำหรับ5หนุ่มนะครับดวงดาว K-otic ที่กำลังอีก5สาวนะครับที่กำลังจะเป็นดินเนอร์สุดหรูด้วยกันครับ
ใช่แล้วนะคะกับ Ole Cutie Japan Fun Fair ตอน Summer อะคริอะครินะคะกับเครื่องดื่มน้ำผลไม้ Ole Cutie ทั้ง 3 รสชาติค่ะ
ครับผมนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกกันด้วยครับพี่หญิงครับ พร้อมกับน้องๆนะครับก็อย่าลืมครับชู Ole Cutie ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นชูครีมสตรอเบอรี่นะครับหรือว่าจะเป็นอันนะ
ทั้ง 3 รสชาติเลย
orange หรือว่าคิระคิระ grape ด้วย
ใช่แล้วนะคะ
เอาละครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับด้านหน้านะครับสื่อมวลชนด้านหน้าถ่ายภาพนี้ไว้ได้เลยนะครับ
หวังว่าคำอธิษฐานนะคะที่ทาง K-OTIC เนี่ยได้กล่าวให้กับน้องๆคงจะทำให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนากันทั่วหน้าเลยนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้สัญญาณเรานิดนึงนะคะ ทางช่างภาพ
เอาละครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอาเลย ถ่ายภาพกันอยู่นะครับถ่ายภาพกันอยู่
ถือขวดนิดนึงถือขวดนิดนึง
โอเค ถ่ายภาพกับดวงดาวทั้ง5นะครับวันนี้ของเรานะครับ Ole Cutie Japan Fun Fair ครับตอน Summer อะคริอะครินะครับก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับพี่
มาในบรรยากาศแบบทานาบาตะนะคะเพราะว่าวันที่ 7 เดือน 7 แบบนี้คำอธิษฐานทุกคำจะมีส่งผล
ใช่ครับมีผลให้เราได้สมหวังกัน1 ปีมีครั้งเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ครับเราจะหาสาวๆที่ไปดินเนอร์กับ5หนุ่ม K-OTIC ด้วย
ถูกต้องนะคะกับการประกวด Ole Cutie Girl ค่ะ น่ารักมากๆ
โอ้ถ่ายรูปครับโอเคครับ
ไม่อยากจะบอกเลยว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายในงานที่แบบว่า
ครับผม
open ของพวกเขา
ครับ
ไม่อยากจะพูดเลยว่าอีกไม่นานพวกเขาจะต้องแยกย้ายกัน
นั่นน่ะสิครับ
เนาะ
ก็เดี๋ยวต้องขอบอกครับงานในวันนี้ครับทั้ง5หนุ่มครับเขาจะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับมาให้แฟนคลับได้ชมกันด้วยครับ
อย่าเรียกว่ามินิเลย
ครับ
เรียกว่าเกือบเต็มอ่ะ
เกือบเต็มวงเลย
เกือบเต็มนะคะเพราะว่าเล่นกันยาวเหยียดประมาณ 80 เพลงเยอะไปนะคะ
ก็ตอนนี้ก็สื่อมวลชนนะครับก็ถ่ายภาพได้เลยนะครับกับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับกับ Ole Cutie Japan Fun Fair นะครับตอน Summer อะคริอะครินะครับ
ใช่แล้ว และเดี๋ยวหนุ่มๆ K-OTIC นะคะจะร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้หนุ่มๆ K-OTIC กลับมาพักก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละครับ ขอบคุณน้องจองเบเคนตะโชโมะแล้วก็ป๊อบปี้ด้วย
เรียกว่าตอนนี้ พิธีเปิดของเราจบอย่างสวยงามแต่ว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นของกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะกับ
ถูกต้อง ครับ
Ole Cutie Japan Fun Fair
นะครับ Summer อะคริอะครินะครับแน่นอนครับดวงดาวของเราทั้ง5